สวัสดีค่ะ ดิฉันกพ.มนัสวีให้สิริกุล
และดิฉันกพ.ศิริวิภาทิพย์มาศโกมลค่ะ
นักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลบุรีรัมย์ วันนี้เราจะมานำเสนอด้วย 4 หัวข้อด้วยกันนะคะ 1. การเคลื่อนไหวข้อต่อ 2. การจัดท่าทางผู้ป่วย 3. การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากรถเข็นไปยังเตียง 4. การใช้อุปกรณ์เครื่องช่วยเดินแบบต่างๆ
โดยสื่อการสอนนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ดูแลของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บทางระบบไขสันหลังผู้ป่วยที่ได้รับการบาดเจ็บทางสมองค่ะโดยสื่อการสอนนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับบุคคลทั่วไปและผู้ที่ต้องการศึกษาค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการเคลื่อนย้ายขึ้นลงรถเข็นนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับรถเข็นกันก่อนนะคะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นที่จับรถเข็นนะคะ และก็จะมีเบรกมือนะคะสำหรับผู้เข็นรถให้กับผู้ป่วยนะคะ ที่จะสามารถกดเบรกตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนที่2นั้นบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นที่ล็อกล้อ ซึ่งสามารถที่จะปลดล็อกได้นะคะ โดยการโยกตัวคันโยกขึ้นนะคะ แล้วก็กดลงนะคะ เพื่อเป็นการล็อกล้อ และในส่วนที่3นะคะ คือบริเวณที่พักขานะคะ ซึ่งสามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะคะ สำหรับรถเข็นคันนี้นะคะ สามารถที่จะพับเก็บได้ด้วยการดึงเบาะขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเก็บรถเข็น และก็จะใช้วิธีการกดข้างเบาะลงนะคะ เพื่อเป็นการรถเข็น นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นลงรถเข็นกันค่ะ ในกรณีนี้นะคะ ผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนแรงของแขนและขาข้างซ้ายนะคะ เราจะทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากเตียงไปยังรถเข็นนะคะ โดยรถเข็นจะเข้ามาทางด้านขวาของผู้ป่วยนะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะ จะให้ผู้ป่วยเอื้อมมือจากบริเวณรถเข็นนะคะ และ กล่าวให้ผู้ป่วยลุกขึ้นยืนนะคะ หมุนตัวขึ้น นั่งลงนะคะ ปรับที่วางเท้านะคะ ให้ผู้ป่วยวางค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงรถเข็นค่ะ สำหรับการเคลื่อนย้ายจากรถเข็นมาเตียงนะคะ เราจะเอาทิศทางที่ผู้ป่วยแข็งแรงนะคะ เข้าหาไปสู่สถานที่ที่เราจะไปนะคะ ในการเคลื่อนย้ายนะคะ คือให้ผู้ป่วยเอื้อมมือมาที่เตียงนะคะ และย้ายก้นขึ้นนะคะ ขยับมา ที่ที่เราจะไปนะคะ เป็นการเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะจากเตียงมารถเข็นในกรณีนี้นะคะจะเป็นกรณีของผู้ป่วยอ่อนแรงของขาทั้งสองข้างนะคะเราจะใช้เป็นการเคลื่อนย้ายจากการถอยหลังขึ้นรถเข็นนะคะโดยเริ่มแรกนะคะให้ผู้ป่วยค่อยๆเคลื่อนตัวมาหารถเข็นนะคะโดยการพับขาขึ้นแล้วก็ขยับตัวนะคะและใช้มือนะคะจับบริเวณที่รถเข็นค่ะแล้วก็ยกตัวขึ้นนะคะเพื่อดึงตัวเข้าไปหาที่รถเข็น ปรับรถเข็นนะคะ ค่อยๆปรับรถเข็น ค่ะดึงล็อก ขยับรถออกมาทางด้านหลังนะคะ ปรับที่วางขาไปทางด้านหน้า นำขาลงมาวางที่พักขานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการลงรถเข็น ต่อไปนะคะจะเป็นการเคลื่อนย้ายจากรถเข็นมายังเตียงนะคะ ในกรณีนี้นะคะจะผู้ป่วยจะอ่อนแรงของขาทั้งสองข้างเราจะเข็นรถเข็นไปตั้งฉากกับเตียงนะคะโดยการเลื่อนเข็นรถเข็นไปตั้งฉากกับเตียงนะคะ ค่ะ ให้ผู้ล็อกล้อรถเข็นนะคะ ให้ผู้ป่วยยกขาขึ้นไปบนเตียง ค่ะ และปลดล็อกล้อนะคะเพื่อขยับรถเข็นไปยังเตียง ค่ะ ล็อกล้อรถนะคะ ให้ผู้ป่วยขยับตัวไปใกล้เตียงก่อนนะคะใช้มือจับบริเวณที่พักแขน ค่ะ ใช้มือยกตัวขึ้นนะคะ ค่ะ ค่อยๆขยับขาออก ค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเคลื่อนย้ายจากรถเข็นมายังเตียง ที่สำคัญนะคะอย่าลืมล็อกล้อรถเข็นนะคะในเวลาขณะที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นลงรถเข็นเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ